ฟาบริซิโอ โรมาโน่ ผู้สื่อข่าวชื่อดังออกโรงอัปเดตสถานการณ์ของเจดอน ซานโช่ ขุนพลทีมแมนยูไนเต็ดว่ามีโอกาสย้ายไปค้าแข้งกับสโมสรไหน หลังเจ้าตัวส่อหมดอนาคตการค้าแข้งกับผีแดงค่อนข้างแน่แล้ว ซานโช่อยู่ในระหว่างถูกสโมสรสั่งพักแข้ง โดยเขาถูกห้ามซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่ด้วยและต้องซ้อมโดยลำพัง หลังมีปัญหาแตกหักกับเอริกเทนฮักนับตั้งแต่ถูกเจ้านายกาชื่อออกจากเกมพรีเมียร์ลีกนัดออกไปแพ้อาร์เซนอล 3-1 ด้วยเหตุผลซ้อมได้ไม่น่าประทับใจ ขณะที่เจ้าตัวโพสต์ตอบโต้ว่าตกเป็นแพะรับบาป ต่อสถานการณ์ที่เป็นอยู่ ซานโชจะยังไม่มีสิทธิ์กลับคืนสู่ทีมในเกมคาราบาวคัพ นัดเปิดบ้านดวลกับคริสตัลพาเลซในวันอังคารนี้ ขณะที่ล่าสุดเมื่อ 25 กันยายน โรมาโน่ออกโรงเผยแล้วว่า ดาวเตะวัย 23 ปีมีโอกาสย้ายไปค้าแข้งกับสโมสรไหนในเดือนมกราคม หลังมีข่าวก่อนปิดตลาดช่วงซัมเมอร์ว่า อัลเอติฟากสโมสรในซาอุดีอาระเบียที่มีสตีเวนเจอราร์ดคุมทีมต้องการเซ็นสัญญากับเขา เขาไม่เคยใกล้เคียงที่จะได้ย้ายไปร่วมทีมอัลเอติฟากก่อนที่ตลาดในลีกซาอุดีอาระเบียจะปิดในช่วง 24-48 ชั่วโมงสุดท้าย โรมาโน่ยืนยัน ทีมจากซาอุดีอาระเบียประกาศว่าสนใจเขาแต่มันมีแค่นั้น ดังนั้นมันจึงไม่มีความจริงจัง ผมคิดว่าซานโชต้องการเล่นในยุโรปซึ่งเป็นลีกชั้นนำ ด้วยเหตุนี้เขาจึงย้ายจากบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาร่วมทีมแมนยูไนเต็ด ต้องรอดูกันว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่สำหรับตอนนี้ยังไม่มีการตัดสินใจในขั้นตอนสุดท้าย มันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ดังนั้นผมจึงไม่สามารถบอกได้ว่ามีทีมไหนเดินเกมเจรจากับเจดอน ซานโช่แล้ว สิ่งที่ผมสามารถบอกได้ก็คือ มีข่าวลือมากมายในช่วงซัมเมอร์เกี่ยวกับดอร์ทมุนด์ แต่อย่างที่ผมบอก ผมได้ยินว่าดอร์ทมุนด์มีแผนอื่นและมองไปถึงนักเตะคนอื่น สำหรับสโมสรในอังกฤษยังไม่มีทีมไหนติดต่อไปหาแมนยูไนเต็ดเพื่อเตรียมเจรจาในเดือนมกราคม มันยังไม่ไปถึงขั้นนั้นซึ่งมันยังเร็วเกินไป แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ